กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิออกมาหน้าเนาะพ่อพี่น้องออกมาหน้าเส้นเก่าเส้นเคยแต่ว่ามื้อนี้เนาะหลังจาก
หาหาบน้ำกูเด้อจอน
หลังจากที่
กูนะไป
ฝนตกมื้อวานนี่เนาะพ่อพี่น้องฝนตกมื้อวานนี่ตกแบบเบิดมื้อหั้นนะเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็ปีใหม่ก็เลยมา ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะพ่อพี่น้องว่าน้ำเซมันขึ้นหลายส่ำใดเนาะตกจักมื้อเอื้อจ้อย
ตกสองมือ
สองคืนหนึ่งมื้อ
สามมือสามมือสามมือสองคืน
สามมื้อวะ สามมื้อสองคืนเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่ามันก่อนนั้นนะมันตกแบบบ่แห้งเลยจ้ะเนาะมันทักกับมาตกแห้งมื้อวานนี่เนาะพ่อพี่น้องตกแห้งมื้อ
ตัวนี้
<laughs> มื้อวานมื้อวานนี่กับมื้อคืนก่อนเนาะแบบว่ามันก็บ่ได้ตกแห้งดอกมันตกลิ้นนะเนาะพ่อพี่น้อง
มันดิ้นเบิดเบิดคืน
ลิ้นเบิดมื้อเนาะพ่อพี่น้องแล้วเฮาก็สิมาเบิ่งกันเนาะว่ามื้อนี้ฝนสิตกอยู่บ่เนาะพ่อพี่น้องแล้วก็น้ำเซกับพี่เนาะพ่อพี่น้องป๊าดน้ำเซหลายอันนี้ ขึ้นขึ้นได้เติบเนาะพ่อพี่น้องน้ำเซขึ้นได้เติบ เกือบหลายซ้ำบางมื้อนะที่ปีใหม่มาโหลดเนาะพ่อพี่น้องถ้าขึ้นมาอีก อีกประมาณหนึ่งเมตรก็ซ้ำตัวปีใหม่มาโหลดก็บ๊อบบี้เนาะโหลดอยู่ท่าน่ะเนาะพ่อพี่น้อง ปะเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิออกมาหน้ากันเลยเนาะถือปีใหม่ก็ถือ มีของกินเนาะนี่มีแกง เออมีต้มเป็ดเนาะพี่น้องต้มเป็ดเมื่อคืนนี้ เอาออกไปกินอยู่หน้าเนาะนี่ก็มีแบบพริกปะเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาออกมาหน้ากันเลย ไปเบิ่งว่าน้ำห้วยมันสิหลายอยู่บ่เนาะพี่น้องแต่ว่าน้ำห้วยคือสิบ่หลายบ่หลายปานใดนะ ปีใหม่ว่าคือสิมีแต่น้ำเซนี่แหละมันหลายน้ำห้วยส่งสิบ่หลาย ไป เดี๋ยวเราไปมาหน้ากันเลย บรรยากาศเนาะพี่น้องบ้านปีใหม่เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศเนาะ ทางไปมะนาวปีใหม่ก็ผ่านทางนี้ไปทุกมื้อทุกมื้อเนาะพี่น้อง ทุกมื้อน้ำขึ้น บ้านปีใหม่หาว่าแต่ตกแห้งหาว่าแต่ฝนตกแห้งหาน้ำมันขึ้นเนาะ เพราะว่าทางลุ่มพุ่นเนาะพี่น้องทางลุ่มทางนั้นพูน มันอันนี้เนาะพี่น้องมันมีเขื่อนเนาะ มีเขื่อน เขื่อนน้ำล้นแต่ว่า แต่ว่าเนาะพี่น้องลุงปีใหม่เราบอกว่าเขื่อนมันแตกเนาะ แต่ว่าเขื่อนมันเขื่อนมันแตกแต่ว่าบ่บ่บ่แน่ใจว่าเขาสิซ่อมแล้วหรือบ่เนาะ เพราะว่ามีเขื่อนทั้งลุ่มหั่นแหละเนาะเฮ็ดให้น้ำมันไหล ไหลสาเวลาฝนตกมาน้ำมันอ่างเนี่ยมันท่วมบ้านเนาะพี่น้อง ปีก่อนๆเนาะ ปีก่อนน่ะท่วมท่วมหนักเนาะ ประมาณสาม สามปีที่แล้วสี่ปีที่แล้วเนาะพี่น้องท่วมจนหอดประตูบังเอี่ยมเพื่อนปีใหม่ ประตูบนเอี่ยมสั่นเทิงเฮือนเนาะ ป้าทนทางอยู่บ้าน ถ้าขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็ไล่เขาให้เขาหน้าไล่เขาบาด น้ำจังสีเนาะพี่น้องบ้านปีใหม่มันเสี่ยง เสี่ยงกับน้ำท่วมเนาะ น้ำท่วมเกือบทุกปีท่วมค่ะท่วมทุกปีเนาะพี่น้องท่วมเขาค่ะแต่ว่าบางปีมันอาจจะแบบว่า บ่ท่วมฮอดหน้านะเนาะพี่น้อง ท่วมบ่ท่วมฮอดเอ้ย <laughs> สับสนบ่ท่วมฮอดบ้านเนาะพี่น้องท่วมบ่ฮอดบ้าน ทางนี้ก็เป็นทางออกมาหน้าเนาะพี่น้องทางออกมาหน้าปีใหม่ผ่านโรงเรียน ทางออกมาหน้าเนาะพี่น้อง ทางออกมาหน้าบ้านปีใหม่ มี เอฟ ซี คอมเมนต์เนาะว่าให้อยากให้ปีใหม่ถ่ายบรรยากาศนะส่วนหลายบ่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะ นี่เขาไปหากระเฮือนเขาเจ้าเนาะ อยู่บ้านปีใหม่เนาะพี่น้องอยู่บ้านปีใหม่ เบิดหมู่บ้านค่ะมีเฮือนประมาณห้าสิบกว่าหลังคาเฮือนเนาะพี่น้องแต่ว่าบางหลังคาเฮือนก็บ่มีคนอยู่เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นไปอยู่ไทยนะไปเฮ็ดงานอยู่ไทยบางเฮือนเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ ป้าเฮือนห่างเนาะแต่ว่ากะ แต่กะ แต่กะส่วนน้อยเนาะมีหลายหลังคาอยู่ที่แบบเป็นเฮือนห่างบ่มีคนอยู่หย่อนว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะพี่น้อง ถ้าไผเอื้อจอย ซื้อข้าวปุ้นแห้งวะ ร้านขายของอยู่บ้านหน่อยเนาะพี่น้อง ไปซื้อของอยู่ร้านเขาเจ้า อยู่บ้านตั้งหลางเนาะพี่น้อง อยู่บ้านตั้งหลางของปีใหม่เนาะมี มีสองขุมเนาะพี่น้องมีสองขุมก็คือ ขุมบ้านใหญ่และก็ขุมบ้านน้อยเนาะพี่น้องที่ปีใหม่อยู่วันนี้เป็นขุมบ้านน้อยเนาะพี่น้อง ขุมบ้านน้อยมีประมาณ สิบกว่าหลังคาเฮือนเนาะพี่น้องตัวนี้บ่แม่นเฮือนเด้อเป็นเหล่าเนาะข้างหลังหมู่ข้างหลังเมืองนั้น พุ่นพุ่นเนาะเฮือนเขาเจ้า นี่เป็นเหล่าเด้อข้างหน้า ขุมบ้าน คุมมันน้อยค่ะมีอ่าสิบกว่าหลังคาเฮือนเนาะพี่น้อง แต่ก็คุมมันใหญ่รวมกันทั้งคุมมันน้อยคุมมันใหญ่มีประมาณห้าสิบกว่าหลังคาเฮือนเนาะ ประมาณนี้เด้อเป็นบ้านที่บ่ใหญ่เนาะพี่น้องแล้วก็คนในหมู่บ้านค่ะหูจักกันเบิดทุกคนเนาะพี่น้อง ปีใหม่ก็หูจักเบิดทุกคนในหมู่บ้านแต่ว่าบ้านบ่ใหญ่นะ เฮาย่างบิดหมู่บ้านแล้วก็มา บ่ทันได้ฮอดหน้าเนาะพี่น้อง ยังมิดหมู่บ้านแล้วก็ยังมีป่าเนาะ ผ่านป่าอีก ไกลเติบเนาะ จังหอดทาทาเหือ จังสิหอดหวยเนาะหอดหวยแล้วก็ข้ามหวยแล้วก็ไปหน้าเนาะพี่น้อง อ่าเมื่อนี้ปีใหม่สิถ่ายบรรยากาศทางไปหน้าให้เบิ่งเนาะพี่น้องปกติก็บ่ค่อยเลยถ่ายแต่ว่าทางนี้บ่แม่นทางขามป่งเนาะพี่น้องเป็นทางขามห้วย มี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่า ป่งคืออีหยังป่งน้ำป่งคืออีหยังป่งคือหยังป่งก็คือมันเป็นห้องน้ำของป่งเนาะพี่น้อง ห้องน้ำเป็นห้องน้ำนะซื้อห้องน้ำนั่นก็ชื่อว่าห้องป่งเนาะ ก็เลยเอ่ยมาป่งป่งป่งเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็งง บ่เข้าใจก็เลยคอมเมนต์ถามเนาะพี่น้อง ป่งก็คือห้องน้ำเนาะที่มันเป็นห้องป่ง ทางแต่ว่าทางนี้มื้อนี้ปีใหม่บ่ได้มาทางป่งเนาะพี่น้องปีใหม่มาทางขามห้วยเนาะ น้ำห้วยกับน้ำป่งก็สายเดียวกันหั่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าห้วยมันเป็นเออป่งมันเป็นหม่องที่เที่ยวประจำเนาะหม่องนั้นก็เอิ้นป่งป่ง น้ำสายเดียวกันมันก็ไหลมาผ่านห้วยเนาะวันนี้ หลังจากที่ไหลผ่านห้องป่งแล้วก็ไหลมาผ่านห้วย ก็ไหลมาเป็นน้ำห้วยเนาะ ยังหน้าเขาจะ มาตั้งแต่หอดหน้าปีใหม่เนาะพี่น้อง ย่างไปวิทย์นี่อีก หน่อยหนึ่งก็หอดอันนั้นแหละก็หอดหวย ก็หอดหมองคามเพื่อนะ แต่ครั้งนี้ก็หวยเลยนี่ ครั้งนี้ก็เป็นห้องหวยแต่ว่าน้ำมันไหล น้ำมันขึ้นมา จอนทันได้จอน จอนนี่เนาะ น้องของบ๊อบบี้ โซซิกแพคบ่ฮะจอน จอนเพิ่นสิลงไปหมุดเอานั่นเนาะไปหมุดเอางูเนาะพี่น้อง หมุดเอางูเพิ่นใส่หัวเพิ่นเลยแกะเสือ เลิกบ่จอนเมื่อวานนี่
เที่ยงเออ
มื้อนี้ย่านรูปรูปหัวอยู่ดอกมื้อนี้มันอันนี้น้ำขึ้นหลายเนาะ บ่รูปบ่ไงจอน
มันขึ้นร้านค่าปล่อย
โอ้
น้ำกำลังมา
น้ำห้วยมันบ่หลายคือน้ำเสะเนาะ
ยามเดี๋ยวจะใส่มันอีก อัน ไม่เอาคู่ได้หรอมาสั้นเลยกูก็จะใส่คือเก่า
ไปเบิ่งคลิปน้องอันเนาะปีใหม่เห็นน้องอันถ่ายคลิปใส่งูไปเบิ่งเด้อ
อืม ลองใส่กลางเว้นเด้อ
ใส่งูกับจอนนี่
เลยปีปีก็อยู่น้ำกัน
ฮะ
อันไม่เอาคู่
ไปงัดตรงนั้นให้มันหัวมันอย่างนี้ เอาแพ้ไม่งัดไปเรื่องนั้น
ตอนนี้เขากะฮอดอันนี้เด้อเนาะ
มันไม่ได้ดำ ใช้กบ
แล้วขางตีนดีๆเห็นคือจังหวะตาเห็น
เออเออนี่
นี่ก็สะสม
ฮอดคือฮอดหวยเนาะพี่น้องหมองขามเพื่อ
เอาจอกิ๊กว่ามันหัวแห้งฮะ อันนี้อันนี้อันเอาไปเดี๋ยวผม เอามาอีกกิ๊กนี่ไหมอันก่อนของนี้ มาบักนิ้วเลย
ขามหวยกับขามนี่เนาะพี่น้องคันขามป่งนี่มันมันอันนี้ มันน้ำขึ้นหลายมันเฮาสิเปียกเฮาก็เลยมีเหือเฮาก็เลยขามเหือแต่ว่าเหือมันหัวหัวเนาะพี่น้อง
หาใหม่หน่อยอีกตัวนึงอัน
ปีหน้านี่ก็ยันได้ทีมแล้วเนาะเหือยัน
อันนี้จอน
แล้วเอาไปปลูกผัก เพราะว่ามันเริ่มใส่งานบ่ได้แล้วมัน เหือปีใหม่มันก็หลายปีแล้วเนาะ มันก็เริ่มเสียนี้ได้
ได้บ่
อากาศสาขาเนี่ย
โอ้ก็ไม่เย็นวะ
อุ้ยจ้า
ขาหมดบ่เนี่ยนะ หมดก็พยายามแหละ
ที่เทิงบ่
ไปเทิงอยู่เขาเลยเลย
เดี๋ยวมันจะเปียก
ป้าเหือจะน้องเหือจ่อย
เห็นชัดเจนบ่
อย่าอย่าอย่าพาดึงจานกูว่าท่านได้ข่าวไป ข่าวแล้วไปดึงเลย
ที่ดึกนะเหือ
เหือ
เหือใช่ว่า
ขอย้อนว่าอันนี้เนาะเหือจ่อยเนาะ
มันว่าฝนตกแดดบ่ออก
ขอย้อนว่าพ้นตกว่ามีแหลด โอ้จอนนี่
<laughs>
หนาววะจอน
ร้อยเลยจอนออกกำลังกายยังมื้อเช้า ว้างูมึงมึงสิบ่ได้มึงสิบ่ได้มุดดีๆดอบ่จอนงูมึง
หมอจอนคนจูงเลย
อ๋อ
งูอยู่กลางมั่งบ่จอน
สาธุ
ตัวนั้นกลางตัวนี้บ่กลางบันได
หมอจอนไม่คนจูง
คืออะไร
ทำนี้แล้วเชียงข้อ
เด็กมึงยืนมาจอน
อืม
ยืนเทิงอยู่
เพียงคอ
เพียงคอ
มันทันหอดบากมันบ่
อ๋อ
ให้งู ด้วยนะจอยงู
งูอยู่รุมบ่จอน
งูอยู่เบื้องนั้น
เด้หมองไม่ซะ
ไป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 เสียเขาเอง
ตอนนี้ก็หอดหน้าเลยเนาะพี่น้องหอดหน้าแต่ว่าท่านใดหอดเทียงเนาะแถวนี้เป็นแถวหน้าปีใหม่เบิดเนาะแถวหวย
เดี๋ยวก่อสร้างไฟ
แถวหน้าเบื้องหวยแถวก่อน เดี๋ยวปีใหม่สิมาเก็บเห็ดไผ่เนาะพี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใบเห็ดไผ่มันหน้าตาแบบใด กินได้แล้วก็แซ่บพร้อมเนาะเกิดจ้ะเนาะ
อืม
แซ่บเลย
แซ่บยำกุดกุด
แซ่บซ้ำกันก็เห็ดปวกปวกผูจัก
อืม
มันก็แล้วแต่เนาะถ้าไผ่มักเฮ็ดแบบไรก็มักกินมันก็ออกบ่หลายเนาะเกิดจ้ะเนาะ
ออกลาย
ปักแต่ละปีค่ะออกบักหลายๆเต็มซ่ามเนาะ
ออก เต็มนะ เต็มแถวนะมัน
ปีนี้มันออกบ่หลาย
บ่ละมันถ่วมก็สอกลาย
เออน้ำมันท่วมท่วมฮอดว่าเกิดจะก่อสังไฟ
อืมถ่วมพอดีดีๆแถวหากมันนั่นแหละ
โอ้ดอกน้อยอันกำลังเกิด
มันกำลังเกิด อืมดอกอ่อนน้ำมือมันแห้งแสบอ่ะ
เนาะเป็นตาแสบเลยเห็นนั่น
อืม
ออกบ่หลายสิได้แต่มันออกบ่หลายเนาะเนาะ ทางนี้ก็จะ เบื้องนี้เห็นจะดอกว่ามันเห็นสองดอกสามดอก
เออปุอยู่ปีงามๆ
อุปุอยู่มันเนาะสิได้ด้านมาท่านนี่อันนี้เนาะท่านนี่ใหญ่ มันบ่มันบ่หลาย
บ่ได้ฮะนะ คันได้ซ้ำๆหนึ่งคือข้าวแกงปีกาย
แต่ปีออกเป็นสาม เฮ็ดไผ่
มักออกแต่นกอนี่แหละผัดกอนั้นบ่ออก
ออกแต่ในกอเดียวแต่ขอยเห็นแต่ละปี
กอนั้นออกเฮ็ดเผิง
เฮ็ดบดออกว่าจากเบิ่ง บ่ได้บ้าคือเบิ่งครึ่งไหนเนาะ
เออสัตว์งาม
ออกได้บ่หลายเนาะบ่ทันนี่แหละ
มาเธอไรปลากับแกงใส่ปลา เธออันกับจอนไรปลา
อยู่หน้าเฮาก็ได้เด้เนาะก็จอยมื้อนั้นเนาะ
อืม อืม
ได้ก็ประมาณซ้ำนี่แหละน้อยกว่านี้น้อยนึงได้ สามสี่ หลอกเนาะ ดีแล้ว กินข้าวเช้าได้
เออ
แต่แจ้งเมื่อบ่ได้จ้ะ
ก็ได้ปะ
อืม
มารับกันนะนะฮะอะไรขึ้นก็เตะ
ขัวกุ้งเนาะพี่น้อง
รับเอาเพื่อนสเต็กไอ้จอยเมื่อแต่หน้าแล้วสิ
กุ้งใส่งูเนาะพี่น้องใส่งูได้
เอาเงินให้เราดื้อ
น้อยเดียวเนาะ
เราลืมซื้อมาเมื่อเช้านี่
ได้น้อยเดียวมาเบิ่งมั้งค่ะ
รับเอาโดยซื้อไอ้จอยแล้วเมื่อตอนแรกบอกว่าว่าจะเอาแบ
น้อง ตอนนี้กับน้องอันไปใส่เนาะพี่น้องไปเบิ่งได้เด้อในสองบ๊อบบี้ไซลุยเนาะพี่น้องเห็นดี ขอกุ้งได้น้อยเดียวเนาะในกุ้งนิดหนึ่ง
เท่าไหร่ได้ปะ
มันจะออกมาเสด็จตัว
มันบ่ถือกุ้งเนาะพี่น้องมันถือแต่กระปูเนาะ สิขัวกินข้าวเช้าเนาะพี่น้อง อยากกินก้อยกุ้งอยู่แต่ว่ามันมันไหลบ่หลายเนาะมันไหลนิดเดียว
ก่อนเสียงลงอ่ะ มียังบ้างเออจอยกินสามบ่มียังเลยบ่
ต้มเป็ดเนี่ยค่ะ ปลากระปุกแล้วต้มเป็ด
ขออันหนึ่งเด้อเดี๋ยวจะ
เอาละ
ฮะ
ยังไงจอย น่านะกู
ยังบอก
บ่
ไอ้กูจะฮักแต่ให้กู
เลย เออไปหาโดดเลย
กูฮักค่ะมันมันบ่ตายบ่กูจะฮักเอา
เออกูฮักแน่นี่ก็เป็นคือกันกูฮักกระสีมันออกมาน้ำก็เป็นคือกัน
บ่
แล้วเออไปหาโดดบ๊อบ
ฮะ
เออไปหาโดด
ไปล้างมันไอ้จอยซื้อมีบาทมั้ย สู้เขา
อีนั่นนะหันจานเนาะ
ได้หน่อยเดียว
ปลาบู ปลาบู
กุ้งมันหอดย่ามนี่มันส่วนร้ายมันมีแต่ไข่เนาะพี่น้อง แซ่บได้เดือง เอาเบิ่งไหมเออเบิ่งได้เนาะ
กินน้ำมันตกน้ำ
จอยเสียงลงเนี่ยนะ
งามกับปูมีแต่งามโค้งๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบาสีใบเอาใบหนึ่งกินเนาะกระปู
หนึ่งหนึ่งปีให้ไปนู่นหนึ่งต้นเพศ หนึ่งก็ตั้งก็ตั้งกระปุน หนึ่งเลือไพ่วันหนึ่งหนึ่งเอง
เดี๋ยวจะเราแล้วเสร็จน้ำแจ่วซีฟู้ดเนาะ แต่ต้องเฮ็ดได้เจ้าเขาเสียสายหนึ่งกระปูเอง
ซีฟู้ดแบบบ้านนอกบ้านนอกห้านี่แหละ
ซีฟู้ดใส่บักขามเหรอ
ซีฟู้ดแบบกลาง
เออขั้นขั้นใส่บักขามซุปค่ะแม่นได้เลยจ้ะ แต่ว่าอันนี้เขาใส่บักขามดิบ
ใส่บางหน้าเอาน้อยนะพอได้กินก็ตำหุงโอ้ยมากกับยาเลย
มันจะเป็นบ่
นุ่งก็นุ่งยางมัน ไปมันนุ่งดีๆก่อน
นึ่งที่ดีจอย
ตะแกบ
ป้าเอ้ยป้าทำมาทำกระทางเนี่ย
น้ำมันหนีย้อน
เขาจิหัวปั๊มเมื่อเติม
ป้าเอ้ยป้าเข้ามา ทำมาทำกระทางแม่มัน
อ๋อกุ้งเหียไป
มาเด้อพ่อเมีย
เด้อพี่น้องเอ้ย
ข้าว
เออนะจ๊ะ
เขาเช้า
มาเด้อพ่อพี่น้องกินข้าวเด้อ
เขาอยู่ตอนเช้าเอ้ยเขาอยู่ไหน
กินข้าวเช้าเนาะพ่อพี่น้องกินข้าวเช้าอยู่น่ะ
ยกให้ปีนึงจ้ะ
ขอจกเครื่อง ต้มเป็ดแต่คืนนี่ผู้ใดนี่ ขอกุ้ง งามกับปู ตอนบ๊อบบี้สิเอาบ่อยากให้เอา
เจ้าของเอง
กูอยากมึงฮักบ่เป็นเด้อก็กูสิบ่อยากให้มึงเอากินบ่กินน้ำกัน
หักบ่เป็นตายเนาะ
กินดอกกินดอกกูกินข้อมันกูบอกกิน
บอกขันมาหักอันมึงจะนึงก็ตาย
อืม ขยันขยันมันฮักเอาหนะมันออกมานะนะเดี๋ยวมันสิตายอืม
ฉีดทั้งไงอืม
แซ่บได้กับปู
กินปูรัดก้าเลยเนาะไปไม่มัก
กินบ่โลเครื่องกัน
ไม่มักบอก
จากแล้ว
ปูรัดก้าว่าจะ
ข้าวหมกจอมันอยู่ไทยเองนะจ๊ะ
กินบ่
กินโดดนะเบิร์ดเถอะนะ นี่สิไปฮักเลย
จะน่าสิเครียดคันบ่ให้กิน มาเด้อพ่อพี่น้องกินข้าวเด้อ
แม่ต้องซื้อสิทธิ์แม่ไว้เพียงเลยละ
ออกมาหน้าเพิ่นบ่มีเครื่องเปลี่ยนพี่เนาะ
มึงก็ว่านุ่งน้ำดำก็ว่า
คือว่านุ่งดำๆคือมันเดี๋ยว
มันบอกถือของถือเสียมากหูบาสิร้อยนะด้วยนะ
น้ำปลาไปเดี๋ยวอยู่หน้ามันบ่แห้ง
มันมีสงนุ่ง บ่เทื่อมีส่งจักโตจน หาโตทั้งเหรอ
อืม
นี่สองตัวสอง
จักบ่ได้นับ
บ่ถึงหรอกคน ไปจากส่วนได้มีแต่เสือ
หมอนุ่งเสือมากสาวแก่เสือคอยถือเสือกูห้องหมอ เนื้อเสือตัวนี้แล้ว
ใส่อันนั้นดิ
ใส่น้ำยาบ้านหอนุ่มเหรอ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ เป็นยามแรกๆเนาะพี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วก็พี่ใหม่บ่ได้ถ่ายคลิปต่อเนาะมาถ่ายตอนแรกๆบรรยากาศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มีเมฆฝนอยู่แต่ว่าฝนบ่ตกเบิดมื้อเนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็มีแดดนำเนาะ ปีใหม่คิดว่าฝนน่าสิ เศร้าเราบ่จักเนาะ แต่ว่าน้ำห้วยก็ขึ้นกว่าบางเช้าเนาะพี่น้อง น้ำห้วยขึ้นกว่าตอนปีใหม่ขามเพื่อมาบางเช้าน้อยหนึ่งเนาะ บรรยากาศเนาะพี่น้องอยู่หน้าปีใหม่ จักหน่อยก็สิได้ไปผูกงัวผูกควายคือเก่าเนาะมันค่ำเลยเนาะ แล้วก็สิเมื่อบ้านเนาะพี่น้องเถียง เถียงนาแนมเข้าไปเห็นแต่หน่อไม้ดอง <laughs> หอยสบลบสับหลาบอยู่เนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่หน้าก็ประมาณนี้เนาะเนาะ และก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์เด้อ พอดีครูจอยมาแต่ จะมาใช้กับจอยเกี่ยวหญ้าบ่ มาแต่เกี่ยวหญ้าเนาะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่เนาะพี่น้อง คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย